ครับวันนี้ก็จะพามาดูเมล็ดพันธุ์ของ <laughs> อีรอกนะครับ ซึ่งผมก็ทยอยเก็บไปแล้วนะครับนะจากที่ให้หายไปสังเกตจากด้านบนนะครับ อันนี้ก็เก็บไปเยอะแล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บเพิ่ม นะ เก็บลูกที่ สุกนะครับ สีแดงๆนะครับ สีแดง นะ ต้นมันโยก นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ โฟกัสไม่ได้เลย ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เก็บให้หมดนะครับ เก็บไม่ค่อยถนัด มือนึงใช้ถ่ายอยู่ นะครับ เก็บ ไปจนหมดนะครับ เก็บหมดแล้วครับสำหรับต้นนี้ นะครับ ไปดูต้นต่อไปครับ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าเมล็ดพันธุ์ยังไม่แก่มากนะครับ ก็สีจะประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะ สีแดงแล้วนะครับ แสดงว่าแก่แล้ว ต้องเก็บนะครับ ถ้าไม่เก็บนี่ เมล็ดพันธุ์จะหล่นนะครับ หล่น ลงพื้นดินบางทีมัน หายากหาเก็บยากนะครับ จากพื้นดิน เพราะเมล็ดที่แห้งแล้วก็จะกลายเป็นสีดำๆครับ แล้วก็จะทำให้เรา หายากเมื่อลงเลยหล่น ลงพื้นดินนะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้เสร็จก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เก็บมาเสร็จละ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 11 วันพืชมงคลนะครับ ก็เก็บมาได้ประมาณร้อยกว่าเมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปตากให้แห้งนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะ ส่งให้ คนที่จองไว้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ